สวัสดีค่ะวันนี้พวก
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูน้องไอติมค่ะ
หนูน้องอะตอมค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดน้ำวัดตโนดค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเองนะคะ เตรียมรถนะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันค่ะ
ไปเรื่อยกันเลย
นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
นั่งเงไปเต็มล้อจังอ่ะ
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ เออ
อืม เห็นนี่ก็คือร้านขายขนมค่ะ
ร้านขายผัก
ร้านขายผักค่ะ
จะไปร้านขนม
เราจะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เออ โอ้มีปลาเยอะแยะเลยอ่ะพี่จีนเหมือนกัน
โอ้เคยหาปลาอยู่ตรงนู้น โอ้โหปลา ปลามันโอ้โหไปดูแล้ว เจ้าปลาตรงนู้นนี่
จะเดิน อ้าว ซื้อปลา
ไปไหนวะ
เอ๊ะอืม
นี่ขวดเหรอ
มันน้ำ
ขวดน้ำเนี่ยนะ
ใช่พี่ติม เมาเฉย โอ้ มันใกล้เลยนะ
โอ้สูงจังเลย
โอ้ยเหมือนกันอ้าวแล้วเจอตอนไหนเนี่ย พวกเราตกไปได้เลยนะ
มันมันไม่ใช่เรือใช่ไหม พี่อยากมองข้างล่างเลย
มันก็ไม่อยากมาข้างล่างเลย จริงๆนะ
มันจะพาไปที่ไหน สงสัยเราคงมาช้าเกินไปที่นี่ยังไม่ค่อยเปิด แต่ที่นี่เปิดปกติ เปิดเสาร์อาทิตย์
ไปเลยกันค่ะ เออ มีอะไรอย่างก็กินถังขยะ ชื่อขยะเหลว นี่น้องเคยเป็นน้องใหม่
แต่ไม่ใช่แต่แต่ไม่ใช่แต่
อะไรน้องนี่อัดคลิปใหม่ได้ไหม
No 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 ต้องการเดินทีละแถว
งั้น
เออ มาตั้ง นี่เป็นร้านขนมจีนนะคะ นี่เป็นร้าน ตามมานี่ตาม เอา มองอะไรอ่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ๆและอย่าลืมแวะมาที่ตลาดน้ำวัดโตนดด้วยนะคะ และ อย่าลืมแวะมาทำบุญแวะมากินอาหารที่นี่ไม่แพงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แต่ ไม่กล้า กินแล้วเหรอ แหละ อีมันใส่แมสด้วยใช่ไหม มันแยกกินกันเป็นขมือก
นอนแอนยังไม่มา
แม่งสู้ไม่ไหวเลย
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
ไปเฮ้ยไง กินไหมไหนดูสิ
น้องห้ามเข้าไปใกล้วัวนะ ห้ามให้อาหารวัวอีกแล้วนะพี่กลัวที่สุดเลยพี่ยังไม่ได้ป้อนเลย ใส่เลย
กินไหม
ไม่เอา
สีสวยนะ
จะอ้วก ไม่เห็นจะน่าอร่อยเลย มัน มันมันป้อนเยอะเลยนะคะนั่นน่ะเมื่อเช้านั่นหนูเห็นคนมากินมันเยอะเลยโอ้โห โอเค
มาเร็ว ลงมา มา โอ้ นี่ เอา หยิบให้ฝั่งนู้นเอาฝั่งฝั่งนู้นไป ตามฝั่งนู้น ไป เยอะเลย มันก็กิน
แต่บอกว่าห้ามให้อาหารนกนี่
ไหน
ชู ปึ๊บปึ๊บ มันหกเต็มเลย
มันไม่เหมือนอาหารปลาเด้อ เนี่ย
มันกินได้จริงหรือเปล่า
แล้วทำไมหนูเอาอันนี้ล่ะทำไมไม่เอาอาหารล่ะมันชอบ
อันนี้ก็เป็นบุกๆเหมือนกันนะคะแม่
เอา อีไปเดี๋ยวตกน้ำไป มันชอบกินอาหารเห็นไหม
มันป้อนกัน
นี่ก็หายวะ
เออเหมือน มาชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ